เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมGruBo Channel กันอีกเช่นเคยครับแล้ววันนี้ก็มาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Dynasty Heroes กันอีกตามเคยเลยนะครับทุกคนก็วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 450 กันอีกเช่นเคยนะครับก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับที่เราหายไปนานนะครับเพราะว่าผมได้ทำการอัดคลิปนะครับ2คลิปต่อกันเลยเนาะก็จะเป็นกิจกรรมแปลงร่างนะครับ1อันเนาะแล้วก็ทำตัวแดงเสียวเกี้ยว1อันนะครับแต่ว่ามันไม่มีเสียงนะครับทุกคนผมก็เลยแบบผมพากย์สดผมพากย์ได้นะแต่ว่าให้ผมไปพากย์ต่อจากอัดคลิปแล้วผมทำไม่เป็นผมก็เลยแบบ ไม่รู้ผมจะพากย์ยังไงเนาะผมก็เลยไม่ได้เอาลงนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่รอคอยเนาะก็วันนี้นะครับเราก็จะมาพากันเล่นนะครับกิจกรรมเทพแม่น้ำนะฮะทุกคน กิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ ให้จัดทีมสู้อีกตามเคยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมแบบยังไงอะให้เปิดผ้าเอาของนะครับใช้พู่กันวาดภาพเนาะทุกคนก็ กิจกรรมแจกเยอะจริงๆครับก็ผมไม่ได้เข้าเกมมาประมาณ2วันเนาะทุกคนก็อาจจะล่าช้าหน่อยนะครับอาจจะไม่ค่อยทันเนาะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปเนาะทุกคนเนาะก็ตอนนี้ผมจะขึ้น 1,000 sub แล้วนะทุกคนก็สำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้นะที่นี้ด้วยนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวรับของตรงนี้ก่อนนะครับก็หลังจากที่ผมห่างหายไปเป็นเวลาแสนนานนะทุกคน เดี๋ยวมันจะมีตรงนี้นะครับผมเนี่ยโอ้โห ผมหายไป 2-3 วันเลยนะทุกคน บานเบอะเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาไล่ทำ quest ต่อนะครับก็ผมไม่ได้ทิ้งคนดูนะทุกคนก็อย่าเข้าใจผิดนะครับอย่าโกรธผมนะผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลยครับผมก็เลยไม่ค่อยได้มาทำคลิปเนาะก็เดี๋ยวเรามา เล่นกิจกรรมกันเลยนะ สักครู่นะครับโอ้โห104 อันเมื่อวานไม่ได้มาซื้อกับเมื่อวันก่อนนะครับถ้าได้มาซื้อนี่น่าจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้ที่ผมซื้อไว้ผมเอาไว้เปิดค่ายกลนะครับตัวนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามา ดูกันก่อนเลยนะกับ กิจกรรมเทพแม่น้ำจุตินะครับก็กดเข้ามาตรงดวลเลยครับ เนี่ยอันนี้ผมแพ้ไปรอบนึงนะเนี่ยผมก็เลย ไม่ได้อันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใหม่ไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหนเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับอาจจะได้อยู่ประมาณรอบ2รอบเนาะทุกคนเพราะว่าเวลาอาจจะไม่พอนะครับตอนนี้มี damage ขั้นสูงนะครับป้ายขอพรหยกอยู่รอดเนาะแล้วก็มีมัจฉาอเวจีนะครับเราเลือกไปที่ตัว damage ก่อนเลยเนาะเพราะเรายังไม่มีตัว damage นะครับก็ ผมจะเลือกเป็น บุญแอ่งแล้วกันนะ เป็นบุญแองนะครับเพราะว่าเขาจะโจมตีบ่อยมากเลยนะผมไม่รู้ความสามารถพิเศษเขาหรอกแต่ว่าที่แน่ๆนะคือเขาตีบ่อยมากนะ โหเหมือนจะมาดีนะเนี่ย ดวงรอบเนี้ย แต่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราไป อัดให้บุญแองกันเลยดีกว่านะครับก็ ผมเลือกเป็นอันนี้นะครับเป็นถุงตีแรงเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะถุงเตียนอุยสีทองนะครับอันนี้อยู่รอดทั่วไปนะครับ ป้ายถุงแพรอยู่รอดเนาะ เอากิเลนไฟดีกว่านะครับก็เดี๋ยวผมเลือกเป็นกิเลนไฟแล้วกันเนาะ เอาละครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็ ไปสู้เลยเนาะ ก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะไหวขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะเลือกตัวมาเยอะกว่าหรือว่าเขาจะเลือกเป็นตัวอะไรยังไงมาเนาะ เพราะว่า เอาแบบนี้แล้วกัน น่าจะต้องใช้แบบนี้นะครับเอ้ย ไปไหนแล้วล่ะเพื่อนเลิฟบุญแอ๋งบุญเอ๋งนะครับผม <laughs> อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะทุกคน นี่โดนกิเลนเราเปิดไปก่อนนะครับนี่ได้เปิดก่อนเนาะทุกคน damage เยอะกว่านะครับโอ้มิดแบบนี้นะครับน่าจะมีแววนะทุกคน น่าจะมีแววนะครับทุกคน น่าจะมีแววแล้วครับทุกคน โอ้โหยอมครับทุกคนผมว่ามีแววแล้วแววเจ๊งมาแล้วครับ ยอม นะรอบนี้ยอมขอเปลี่ยนใหม่นะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะทุกคนเนาะก็ โอ้ไม่ work ผมว่าผมไม่เล่นละไอ้บุญองบุญเอ๋งเนี่ยบุญเอ๋งมันดีอยู่แต่มันต้องมีทีมเนี่ยเล่นหลิวหลิงนะครับ ถ้าเราเจอ damage ขั้นสูงเนี่ยเอาหลิวหลิงมาก่อนเลยหลิวหลิงนี่แรงมากเลยนะ ขุนพลง้อขั้นสูงขุนพลง้อขั้นสูง ขุนพลง้อขั้นสูงผมไม่เล่นง้อดิ เอาใหม่นะครับวันนี้เราจะมาแก้ตัวกันนะครับเราจะมาแก้ตัวเนาะเอาเป็นถุงนี้ละกันนะครับ ถุงท้อเนาะเพราะว่าการเลือกหนึ่งถุงนะครับมันได้ทั้งทีมเลยเนาะ ควบคุมทั่วไปนะครับ เอาแกะแล้วกัน รอบนี้น่าจะสู้ได้อยู่มั้งโอ้โห เกมคงไม่ใจร้ายใจดำสุ่มแบบ 3-4 ตัวทองมาให้ผมหรอกมั้ง โอ้โห สู้ไม่ได้ก็ยอมแล้วครับ <laughs> โอ้โห ปิดคลิปแล้วเนี่ยผมปิดคลิปแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าเราจะแก้เกมเขายังไงเนาะเพราะว่าที่ผมเริ่มใหม่ ไม่ใช่สิที่ผมเริ่มใหม่นะครับที่ผมเลือกตัวใหม่นะครับก็คือว่าถ้าเราไปสู้เราก็ รู้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าสู้ไม่ได้เนาะ ก็อาจจะต้องใช้เป็น 3-4 ตัวนะครับแต่ว่ารอบนี้ มิดอีกแล้วดูดิ โอ้โห ดวงไม่ค่อยจะเข้าข้างเลยนะครับ ก็ถ้าไม่มิดนี่น่าจะลดอยู่นะเลือดน่าจะกระดิกอยู่นะ กดข้ามเลยแล้วกันโอเคครับเห็นไหมว่าตัวหลิวหลิงนี่เป็นตัว damage ที่แรงพอสมควรเลยนะทุกคนก็ อย่าลืมจับจ่ายใช้สอยเนาะทุกคนเอามาใช้ได้นะเพราะว่าเป็นตัวที่โกงพอสมควรเลยแหละ
จำไว้ศิษย์รัก จงตามหาหนทางที่ใช่ของเจ้า
ป้ายนี้ไม่ดีเลยทั้งนั้นเอาเป็น ผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวเสกม้านะครับ เป็น skill เป็นม้าเนาะ เดี๋ยวเราจะมาชนะให้ดูนะครับอาจจะได้ประมาณ4รอบมั้งไม่ก็6รอบก็ได้อาจจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหนเนาะ ก็ตัวแรกที่ผมจะเอามาเปิดเลยก็จะเป็นนี่นะ เอาเป็นตัวนี้ดีกว่านี่นะครับ เนี่ยมีม้าด้วยมีรูปม้านะครับผมก็ไม่ได้อ่านชื่อเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปอ่านชื่อให้อุ้ยตายแล้วซวยแล้ว ชื่อนำหน้าเขาเป็นม้านะครับ เป็นฝ่ายฮั่นนะเป็นจกก๊กนะ จกก๊กขั้นสูง นี่ skill เขาจะ เวลาออกไปอ่ะมันบางทีแบบถ้าเจอทีมหกเนี้ยมันจะทำให้ฝ่ายศัตรูมันมุดลงไปในดินเนาะนะเห็นไหมมันหายไปแล้วผมไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่ได้ศึกษาเลยเรื่องตัวทองนะครับแต่ว่า แบบเท่าที่เล่นๆมามันก็โอเคเนาะมันก็ทำให้เราได้เปรียบเนาะเหมือนเราใช้แพะเลยนะ เนี่ยเห็นไหมชนะนะครับ เราก็จะได้มาอีก2นะครับในการเลือกเนาะตอนนี้ก็จะมีควบคุมชั้นสูงนะครับควบคุมชั้นสูงเนี่ยเราต้องมาส่องก่อนเลยนะครับว่าเป็นตัวอะไรบ้างเนาะ ตัวนี้ ดีครับตัวนี้ตัวพานอะไรเนี่ย
แต่จู่ๆกลับต้องมา
นี่นะครับพานอันนะครับพานอันนี่จะทำให้ศัตรูนี่ตีกันเองนะแล้วก็
พรากจาก
skill เขาก็ work อยู่นะ แรงพอสมควรเลยนะครับก็สามารถเลือกมาใช้ได้เนาะพานอันแล้วก็ เต่าเหรอ เต่าไม่เอา ต่อไปผมจะใช้เป็น เป็นนี่ละกันนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เราได้ป้องกันเพิ่มขึ้นเนาะเนี่ย 18% ของ Max HP นะครับยิ่งเราเลือดเยอะเรายิ่งจะป้องกันเยอะด้วยนะครับก็เป็นผลดีเนาะสำหรับถุงนี้เนาะก็เป็นข้อดีด้วยนะครับเพราะว่าได้ทั้งทีมด้วยเนาะ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับ ใครที่เล่นแบบโหมดนี้เนาะเพราะว่าเราสามารถเลือกถุงเลือกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันได้ทั้งทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยมันถุงทองเงี้ยก็ได้ทุกตัวเลยนะเนี่ย 4-5 ตัวเนี่ยคือได้หมดเลยนะ เขามีโจจูนำหน้านะครับก็เดี๋ยวผมจะเอา ตัวม้าไว้หลังเนาะแล้วก็เอาตัวพัดไว้หลังนะครับตัวนี้เอาไว้ข้างหน้าเนาะ ไม่เอาดีกว่าเอาตัวม้าไว้หน้าดีกว่านะ ก็ถ้าเราได้เปิดก่อนนี่ก็โอเคเลยครับอุ้ย ว่าจะเอาตัว พานอันขึ้นไปสลับแทนเนาะก็ไม่ทันนะครับก็ เราได้เปิดก่อนนะครับก็มีโอกาสที่จะได้เปรียบทำให้เขามุดลงดินนะมุดไป2นะครับก็เราได้เปรียบแล้วนะครับตอนนี้ โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะยังไม่ข้ามนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดู skill ของตัวทางด้านของพานอันก่อนเนาะ จะมีอีกตัวหนึ่งอยู่นะใช้กวางเรนเดียร์เป็นสีฟ้าๆนะผมก็จำชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวผมไปหาก่อน เห็นไหม skill เขาเมื่อกี้มันจะเป็นพัดๆออกไปอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันจะทำให้ตีกันเองนะครับเนี่ย โกงนะแบบถ้าใช้ในโหมดนี้ถือว่าโกงเลยครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งเลือกเนาะหนึ่งเลือกนะครับเป็นกลุ่มก๊กชั้นสูงเนาะกลุ่มก๊กชั้นสูงผมจะเลือกเป็น ไม่มีตัวให้เลือกเลยอ่ะไม่เลือกแล้วกัน <laughs> นี่ผมเอาเป็น เอาไงดี ลำบากใจจังเอาเป็นนี่ดีกว่านะครับถุงต่างโต๊ะเนาะก็ได้ทั้งทีมนะครับทีมผมจะได้ถึกขึ้นด้วยเนาะก็มีทั้งพลังป้องกันนะครับที่เยอะขึ้นมา 18% เนาะทุกคนแล้วก็ยังจะได้ลด damage อีก 18% นะครับถือว่า เยอะมากเลยเนาะก็สำหรับถ้าทีมผมแบบมีเลือดเยอะๆอย่างนี้นะก็ แบบจะเป็นอะไรที่แบบมันถึกมากนะครับก็ ถือว่าตอบโจทย์เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาเป็นพานอันขึ้นมาไว้ด้านหน้านะครับแล้วก็แบบนี้เลยแล้วกันเนาะ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะคร่าวๆ เราน่าจะไหวเนาะแต่ว่าถุงเขาเหมือนเราเลยนะครับแต่ของเรามีเตียนอุยเนาะก็จะมี damage เยอะกว่าเขานะครับก็อาจจะ มีสิทธิ์ชนะเนาะ โอเค สาดม้าไปไม่ตกหลุมสักตัวเลยนะครับโอ้โห โอ้โหแต่ตัวนั้นโดนล็อกอยู่นะถือว่าทำดีนะครับสำหรับแพะเราเนาะ นี่ดู damage ซะก่อนดู damage ซะก่อน เฮ้ยผมตกหลุมอ่ะ เฮ้ย ไม่เอานะ นี่ดู damage ซะก่อนเอาไม่เข้าเลยครับ อ๋อเขามีตัว heal นะฮะ heal เกาะเหรอทำไมเกาะขาวจังขาวจั๊วะเลย เราน่าจะข้ามได้ไหมอุ้ยเราแพ้นะครับโอ้โห เรามาเริ่มต่อกันเลยเนาะเพราะว่าทีมเรายังพอไปได้นะครับเราอาจจะแพ้ทีมที่เป็นแบบประมาณแบบคล้ายๆกันเนาะ ไม่คล้ายนะครับแต่ว่าเขามีตัว support ด้วยนะก็เลยทำให้เราตีกันไม่ตายไม่ลงสักทีนะครับก็นอกจากจะ ฟุกแบบมุดไหมผมไม่รู้ว่ามันมุดแล้วมันช่วยอะไรนะแต่ผมเคยแบบ มุด2ทีแล้วเขาหายไปเลยนะแบบเขาตายไปเลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจมันเกิดกับอะไรเนาะ ก็สำหรับใครนะครับที่พอจะทราบก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านใต้คลิปให้ผมได้เลยนะผมก็ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันอ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่ถุงผมนะเตียนอุยเป็นถุงฝั่งนู้นเนาะ <laughs> เขาก็มี damage ที่แรงกว่าผมนะครับเดี๋ยวผมจะขอข้ามเลยแล้วกันเนาะรอบนี้เนาะ เอาแพ้อีกแล้วนะครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย ผมต้องจัดฝั่งใหม่แล้วนะเนี่ยผมว่าจะต้องจัด เอาตัวอันเนี้ย พันอันเนี่ยไปไว้ด้านหลังดีกว่าผมว่าเอามาไว้ด้านหน้านี่ น่าจะแบบไม่ work นะ หรือเปล่าอาจจะไม่เกี่ยวไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีนึงเนาะ หรือว่าตัวผมมันขัดต่อกันเหรอหรือยังไงมัน อะไรยังไงอ่ะ เอาแบบนี้ละกัน เอาแบบนี้ละกัน โอเค แบบนี้ละกัน น่าจะโอเคเนาะแบบนี้ น่าจะได้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามเลยนะครับ โอเคนะครับก็อาจจะเป็นเพราะตัวละครเราเลี้ยงนะเนาะพันอันนี้น่าจะต้องให้ใช้ skill เนาะถ้าไม่ได้ใช้ skill นี้ก็น่าจะไม่มี damage เลยนะครับ น่าจะไม่มียังไงอ่ะ
ร่างกายและจิตใจ
พูดไม่ถูกอ่ะ
ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วต้องไปขอบคุณเป็นการส่วนตัว
โอ้โหเขาชวนเข้าสุสาน
ข้าไม่ทำเช่นนั้นหรอก
อยากเข้าอยู่นะทุกคนแต่ว่า ผมเล่นอันนี้อยู่ดิ ขออภัยด้วยนะครับโอ้แต่อยากเข้าจริงๆนะผมยังไม่ได้เข้าสุสานเลยนะครับเป็น น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับตอนนี้ จกก๊กขั้นสูงนะครับตอนนี้ที่เราเลือกมาเนาะก็เดี๋ยวถุงนี้ทำอะไรได้นะเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับทำ damage โจมตีทั้งอ้อม 50% นะครับก็ครั้งนี้ครั้งนี้สูงกว่า 30% นี่ เอาเป็นตัวนี้ละกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเลือกเป็นถุงเนาะ โอเค รอบนี้นะครับ เนี่ยถ้าสูงกว่า 30% นะครับถ้าเราโดน damage สูงกว่า 30% เนี่ยเราจะฟื้นฟูได้สูงสุดถึง 15% เลยนะเท่ากับเราโดนไปแค่ 15% นะครับ ไม่ใช่สิ เราก็จะได้เพิ่มมา 15% นะครับแต่ถ้าเราโดนแค่ 30% ตรงๆนะเราก็จะเพิ่มเราก็เท่ากับโดน 15% เนาะอะไรประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะพูดชวนงงหน่อยนะต้องขออภัยนะครับทุกคนก็ ตื่นเต้นนะครับแบบไม่ได้เข้ามาเล่นนานเนาะก็ กลัวเพื่อนๆจะบ่นๆให้อยู่นะก็ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาขอดู skill ของพี่กวางฟ้ากันก่อนเลยนะครับโอเคนะครับผมขอข้ามเลยแล้วกัน โอเค ครับเราแพ้นะฮะทุกคนก็ ไม่ไหวนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแก้ตัวใหม่เนาะทุกคนก็คลิปนี้ก็ น่าจะมีประมาณนี้เนาะครับทุกคนก็ถ้ายังไม่หมดกิจกรรมเนี่ยอีก1วัน3ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เทพธิดาเอียนสีเรื่อยๆนะครับกิจกรรมเนี้ยนะ เนี่ยเทพแม่น้ำรั่วนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะหรือว่ามีความรู้ เกี่ยวกับการเล่นโหมดนี้นะครับก็เอามาแบ่งปันมาแชร์กันได้เนาะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ